นี่คือตัวที่สองครับทุกคน กำลังคลอดตัวที่สองนะครับ ตัวแรกคลอดไปแล้วนะครับ นี่เริ่มโผล่ออกมาแล้วครับทุกคนดำๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำๆเนาะ รอดูนะครับว่าจะเป็น สีอะไรนะครับ แตกแล้วครับน้ำ เขาออกมาก็จะออกเหมือนวัวนะครับ ออกมาก็จะเป็นก้อน น้ำหุ้มอยู่ยังไม่แตกแต่ก็สักพักหนึ่งก็จะแตกนะครับ แม่แมวสู้ๆแม่แมว แม่แมวสู้ๆเลย ปกติจะมาคลอดตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยให้คนมาดู แต่วันนี้คงเจ็บหนักคงไม่หนี นั่นไงเริ่มเห็นขาแล้วครับคุณขาออกก่อนเนาะ ขาหรือหัว โผล่แล้วครับทุกคน ท่าทางน่าจะเหนื่อยครับร้อนอากาศร้อนมาก สู้ๆสู้ๆเมียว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  นี่ออกมาครับทุกคน ออกมาเยอะแล้วครับ สู้ๆสู้ๆ สีน้ำตาลเหมือนเดิมครับเดี๋ยวช่วยดีกว่าเฮ้ยออกมาแล้ว ตัวสีน้ำตาลเหมือนเดิมครับ ออกมาทั้งตัวแล้วพุดออกมาเลย ไปดูตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ก็ตัวแรกนะครับทุกคน แมวตัวแรก เป็นตัวเมียนะครับทุกคน ตัวเมียตัวเมีย นี่ ตัวหนึ่งนี่ตัวที่สองไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย กำลังออกกำลังทำความสะอาดนะครับ มาอยู่กับแม่ อากาศร้อนมากๆครับมีหัวอยู่ตรงหางเนี่ย ให้เขาเลียน้ำค่ำออกนะครับ เลีย น้ำเมือกต่างๆนะครับ น่าจะทรมานน่าดู ทีนี้ออกสองตัวนะครับรุ่นก่อนๆออกสามตัวมาหมดเลย เลยออกตัวเดียวออกตัวเดียวลืมทั้งสามรุ่นออกมารุ่นละตัวละตัวละตัวนะครับ อันนี้ออกมาสองตัว อันนี้ขอน้องเด้อเดี๋ยวแมลงเลี้ยงกับข้าว เขาจะเลียกินน้ำนะครับกินน้ำข้าง แม่แมว สู้ๆแม่แมว นี่ครับดูใกล้ๆ เหมือนเด็กคลอดนะครับ แต่เขาเก่งมากเลยแมวเนี่ย คลอดตัวเดียวนะครับ คลอดคนเดียวไม่ใช่คลอดตัวเดียว ไม่มีคนช่วยนะครับ เดี๋ยวตัวนั้นทับตัวนั้นทับลูกหรือเปล่า ไหนลูกอยู่ไหน ตัวนั้นอะ อยู่ไหนล่ะ ทับมันทำไม นี่ตัวนี้ก็ทับ เดี๋ยวเอาออกก่อน อยู่นู่น เอ้ย ยังกินนมไม่ได้นะครับ รอแม่มันเอากินนม แม่แมว เรียกแม่แมวนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแม่ใหญ่ในบ้านนะครับ มีแมวเล็กอีก2ตัวนะครับ อยู่ในบ้าน เงินเงินตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้เพชรนะครับ ที่เรียกเป็ดเป็ดเป็ดนะครับ มันชอบอ้อน แต่เงินเงินก็เมื่อกี้เป็นลูกของตัวนี้ก็มาดูนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้คือประมาณบ่ายสองนะครับทุกคน นี่เห็นไหมเบ่งอีกแล้ว เบ่งครั้งนี้ก็คือน้องออกมานะครับ เบ่งรอบแรกก็คือ ตัวนะครับ นี่เขาแลบลิ้นเลย แต่ไม่มีเสียงนะครับ อดทนมากเลย ไม่ยอมเสียงออกมาเลย หายใจเปล่าตัวนั้น ตัวน้อยเนี่ย ตัวหนึ่งกำลังหาแม่นะครับทุกคน รอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแม่มันครับ มันก็จะเบ่งนะครับ เหนื่อยไหม หมดหรือยังในท้องอ่ะ 2ตัวหรือ3ตัว เริ่มแก่แล้วน่าจะได้ลูกเยอะนะครับทุกคน แรกๆออกตัวทีละตัวนะครับ ออกหรือยัง คลอดหรือยัง คลอดหรือยัง แม่แมว แต่ก็ทับลูกอีกอะ ยังไม่ออกนะครับทุกคน ก็คือถุงที่ห่อตัวแมวนั่นแหละครับ ในท้องอ่ะ เขาเรียกรกแมวนะครับ คนส่วนมากอยากได้นะครับ แต่ว่า แมวส่วนมากก็ออกลูกไม่ให้คนเห็นนะครับ แต่มีบางตัวเขาจะมาอ้อนทั้งคืนเพื่อให้ไปเฝ้านะครับ มันตัวเนี้ยจะ ตั้งแต่เช้านะครับ วิ่งตามนะครับ สงสัยอยากให้ได้รกนะครับ อยากให้อยู่เป็นเพื่อนเนาะ ใช่ไหมแม่แมว เบ่งนะครับ เบ่ง คงจะเจ็บหน้าดูนะ เจ็บไหม นี่ดูหน้าครับ คลิปนี้ก็มาชมแมวลูกอีกนะครับ ทุกคน บางคนก็ไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากเนาะ บางทีแมวเขาจะแอบนะครับ ไม่อยากให้คนเห็น แต่เนี้ยวิ่งตามแต่เช้าแล้ว สังเกตว่าวิ่งตามร้องทำไมนะครับ ก็ดูก้นน้ำข้างแตกก็ว่าน่าจะออก ปกติก็จะรอเมื่อก่อนเคยอยู่ครั้งหนึ่งรอตั้งแต่5 ทุ่มถึงเช้านะครับ ออกทีละตัวทีละตัว4ตัวนะครับ แมวที่อื่นนะครับไม่ใช่แมวตรงนี้ ชุก2 ชั่วโมงตัว2 ชั่วโมงตัวนะครับ ออกช้ามากแต่ตัวนี้ออกเร็ว ไม่กี่นาทีก็ออกละ ไหนๆดูดิ ดูหน่อยดูหน่อย ใกล้ออกยัง ยังเลย เบ่งอีกแล้ว ดูตัวใหญ่นะครับในท้องไม่รู้จะมีหรือเปล่า เหนื่อยครับมันร้อนนะอากาศร้อน ดูครับเหนื่อยสั่น ในท้องมีหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่มีแล้วเนาะ ไม่รู้ท้องใหญ่มากเลยน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง3ตัวได้มั้งเนาะ เมื่อก่อนก็ตัวใหญ่แบบนี้ครับแต่มีตัวเดียวท้องใหญ่แบบเนี้ย ไม่มีตัวเดียวแต่นี่มี2ตัว เบ่งได้ไหม เขาไม่ได้ขู่นะครับเขาเจ็บเขาเบ่งนะครับก็อ้าปากแลบลิ้นนะครับ แล้วก็สั่นนะครับ เหนื่อย เร็วๆอีกครั้งหนึ่งเร็วปุ๊ดเลย ครั้งเดียว อืดเดี๋ยวเบ่งเร็ว อันนี้คือตามจริงนะครับ8 นาทีนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับทุกคนตั้งแต่ออกมานะครับ8 นาทีแล้วก็น้องก็ยังไม่ออกนะครับน้องก็อยู่ในท้องอยู่นะครับ เขาเจ็บเนาะ ไปดูดิ ดูขาหน่อย ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้ออกมาแล้ว เบ่งครับเบ่ง ดูแมวเบ่งครับ หน้าตานะครับ ตัวนี้ชอบอ้อนกินปลาทูนะครับอย่างอื่นไม่ค่อยชอบกินนะครับชอบกินปลาทูนะครับ นี่เรียกแม่แมวนะครับแต่ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ลืมละตั้งนานเรียกแต่แม่แมวแม่แมวแม่แมวมา จะเปลี่ยนเป็นน้องรถถังก่อน เบ้งเบ้ง เร็วๆ จะ 10 นาทีแล้ว นานแล้วเนาะ เบ้ง ทรมานนะครับ ดูความทรมานของเขานะครับ คนเป็นแม่นะครับ กว่าจะคลอดมาได้ทีละตัวนะครับ ลูกก็อยากกินนมนะครับ ตัวออกก่อน ตัวนี้ก็ยังไม่ออก เอาหรือยังไหนดูดิ ยังไม่ออกเลย หรือเราจะช่วยครับทุกคน แต่กลัวเขาเจ็บเนาะ น้ำก็กินอยู่นะครับ หน่อยเดียว ไม่กินเยอะเลย ไม่เห็นกินน้ำเลย ห่วงแต่ลูกอยู่ตอนนี้ โอ้ย นอนนะครับ ยัง ผู้ใดมาน่ะ น้ำอ้อยแต่ นี่นาง มา นี่ครับ กล่องบางทีหลานมานะทุกคน กลัวขึ้นบันไดสูงนะครับ ออกหรือยัง ออกแล้วครับ เดี๋ยวช่วยดึงดีกว่า นี่ ออกมาแล้วครับทุกคน ช่วยตัดนะครับ เดี๋ยวช่วยตัด ช่วยตัดสะดือนะครับ แต่ไม่ได้มัดนะครับ เดี๋ยวปกติแม่เขาก็กัดแล้วครับ เหมือนมีอีกตัวเหรอ มีอีกตัวเหรอแม่แมว เหมือนเบ่งนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ตัวที่2ครับทุกคน